สวัสดีค่ะฟาร์มเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Altis 1.6G ปี 2017 นะคะ สีเทาดำนะคะ สวยๆ มารีวิวค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหา Toyota Altis สีนี้อยู่นะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะ ลูกค้าราคา 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นทะเบียน 6กไก่วแหวน 8470 กรุงเทพมหานคร กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ สวยๆเลย ไฟหน้า multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ ไฟหน้านะใสๆเลยค่ะ ไฟหน้าใสๆเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ แม็ก two-tone นะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ลูกค้าคันนี้รับประกันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นไฟท้าย LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟทับทิมค่ะ เป็นตัว 1.6G ปี 2017 นะคะ สีเทาดำสวยๆเลยนะคันนี้ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โครงสร้างด้านในนะคะ เดี๋ยวฟางพามาดูเลย ในส่วนของโครงสร้างด้านในนะคะ ลูกค้ารอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ สีเสมอกันแบบนี้ รับประกันนะคะ โครงสร้าง ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ หรือว่าตัดต่อมาแน่นอนนะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมโรงงานเลยนะคะ เครื่องมือมีให้ครบนะคะ เครื่องมือมีให้ครบเลย หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตู หัวน็อตสวยๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลย หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ แบบนี้เลย คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ ได้เป็นระบบ Engine Start พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะคะ เครื่องเล่น CD USB ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเบาะใหม่ๆเลยนะคะคันนี้เบาะใหม่ๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยยับเลยค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ หัวน็อตไม่มีผุกไขหัวน็อตไม่มีขยับเลย ใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะผ่อนสบายๆคันนี้นะคะผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะลูกค้าคานหน้าสวยๆเลยนะคะคันนี้ คานหน้าไม่มีคดมีงอนะคะน็อตไม่มีขยับเลย สีมาจากโรงงานนะคะยังคงติดอยู่ชัดเจนนะ เครื่องยนต์นะคะแห้งๆเลยค่ะไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอนนะคะรับประกันเลย คานหน้านะคะสวยๆเลย แผ่นกันความร้อนนะคะยังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะสติกเกอร์มอก.จากโรงงานนะคะก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะ เป็นตัว Toyota Altis 1.6G นะคะปี 2017 ราคา 439,000 บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลค่ะเป็นสีเทาดำนะคะสวยๆเลยใครที่กำลังมองหาสีนี้อยู่นะคะคันนี้ยังว่างอยู่นะ ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับนะคะหรือว่ามาดูรถจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยค่ะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะส่วนอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับแล้วก็มาเช็คเครดิตได้ที่บริษัทเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ Fang ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Fang ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ